ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าเยี่ยมอาการของนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่บนเขาม่องลายนานกว่า สิบแปด ชั่วโมงเมื่อวานนี้นะคะ โดยพบว่าอาการดีขึ้นตามลำดับค่ะ นายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าเยี่ยมอาการของนายมนชัยทองทับทิม นักท่องเที่ยวที่ถูกช่วยเหลือลงมาจากเขาตาม่องลายที่ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยอาการของนายมนชัยดีขึ้นหลังจากได้รับการพักผ่อนและรักษาตัวที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ ทั้งนี้ค่ะนายมนชัยติดอยู่บนที่เขาตาม่องลายตั้งแต่คืนวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมา โดยเมื่อเวลาประมาณ สองทุ่มของวันดังกล่าวนะคะ ชาวบ้านได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากยอดเขา จนต่อมาเมื่อเวลา สามนาฬิกาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลืออีกครั้ง และเห็นแสงไฟที่นายมนชัยนั้นใช้ไฟแช็กจุดเสื้อของตัวเองจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ออกตามหาจนพบ สำหรับการช่วยเหลือค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดประสานหน่วยสนับสนุนกำลังทางอากาศจากตำรวจตระเวนชายแดนพลร่มค่ายนเรศวรอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ให้นำเฮลิคอปเตอร์เข้าช่วยเหลือ แต่ว่าไม่สามารถเข้าช่วยเหลือลงมาได้นะคะ จึงมีการวางแผนอีกครั้งหนึ่ง โดยส่งคนเดินเท้าขึ้นไปจนถึงพิกัดที่นายมนชัยนั้นติดอยู่ หลังจากนั้นจึงใช้เชือกโรยตัวลงไปตามซอกเขา และใช้อุปกรณ์ผูกรัดนายมนชัยและช่วยดึงขึ้นมา ก่อนพาลงมาจากยอดเขาได้ในที่สุด นายมนชัยเล่าเหตุการณ์นะคะว่าตนเองเดินทางมาจากจังหวัดชุมพร เพื่อกลับบ้านที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี และได้แวะพักที่อุทยานตาม่องลายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยเล่าให้ฟังนะคะว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งชวนให้ไปเดินเล่นในป่า จนมารู้ตัวอีกทีนึงก็อยู่บนยอดเขาในเวลากลางคืน จึงพยายามหาทางลง และได้ลื่นไถตกลงมาในซอกหินจึงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจนเจ้าที่มาพบและช่วยเหลือในที่สุด